การลงทุนในตลาด cryptocurrency สามารถเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุน วันนี้เรามี 5 วิธีเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ไปดูกันเลยค่ะ 1. ศึกษาและทำความเข้าใจพื้นฐาน ก่อนที่จะลงทุนใน cryptocurrency เราควรศึกษาพื้นฐานเกี่ยวกับบล็อกเชน cryptocurrency ที่ได้รับความนิยม เช่น bitcoin และ Ethereum และวิธีการทำงานของตลาด เพื่อให้มีความรู้เพียงพอในการตัดสินใจลงทุน 2. เลือกแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ มีหลายแพลตฟอร์มที่สามารถซื้อขาย cryptocurrency ได้ เช่น Binance Coinbase และอื่น ๆ ควรเลือกแพลตฟอร์มที่มีความน่าเชื่อถือ และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด 3. เริ่มต้นด้วยการลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยก่อน สำหรับมือใหม่ ควรเริ่มต้นด้วยการลงทุนจำนวนน้อย เพื่อลดความเสี่ยงและเรียนรู้การทำงานของตลาด เมื่อมีความมั่นใจมากขึ้น จึงค่อยๆ เพิ่มการลงทุน 4. การกระจายการลงทุน การลงทุนใน cryptocurrency แต่ละชนิดมีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ควรกระจายการลงทุนใน cryptocurrency หลาย ๆ ชนิดเพื่อกระจายความเสี่ยง 5. ติดตามข่าวสารและแนวโน้มตลาด ตลาด cryptocurrency มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ควรติดตามข่าวสารและแนวโน้มตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสม การลงทุนในตลาดคริปโตมีความเสี่ยงสูง ควรทำการศึกษาและวางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้ง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ